แล้วก็อันนี้ one of my biggest dream ออสการ์นะคะ ในฐานะแบบนักแสดงอะโฟรู้สึกว่า
Wow.
เจ้าตุ๊กตาทองเนี้ยมันเป็นอะไรที่มัน certify มากว่าเราเป็น professional แล้วเรา success ในสิ่งที่เราได้ทำลงไปเราจะลืมไปใช่ไหมคะว่าแบบทางเดินแต่ละทางมันไม่ใช่เส้นตรงอะมันจะมีขึ้นมีลงมีขึ้นมีลงแต่สุดท้ายแล้วเราก็จะยังไปถึงเป้าหมายอยู่ดีต่อให้มันจะขึ้นลงสักกี่ครั้งก็ตาม แค่เราแบบ stay focused แล้วก็ trust the process แล้วทุกอย่างจะออกมาโอเคนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นสิ่งสุดท้ายที่โฟจะแปะลงไปนะคะ อันนี้เป็น motto work until you don't have to introduce yourself คือโฟแบบ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่โฟจะ define success ของโฟในเส้นทางนี้เหมือนกันคือ I'm gonna work until I don't have to introduce myself อาดาอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็หวังว่า Vision Board นี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราทุกคนได้รู้จักกันมากขึ้น แล้วก็ทำให้พวกเราได้มี goal ที่เราจะแบบเดินไปข้างหน้าไปด้วยกันนะคะ